สำราญจันทร์ขจร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่ อุปนายกสมาคมอบต.แห่งประเทศไทย ภูมิใจเสนอ โรงเรียนผู้สูงอายุอบต.หัวไผ่ ประจำวันศุกร์ที่ 27 ธันวาคม 2567 สวัสดีครับ วันนี้เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุ EP ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
นะครับและวันนี้ถือว่าการโชคดีนะครับโชคดี
โครงการเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ
ทีนี้ไอ้
มอบเงิน
มานี่หน่อยครับ
ให้แก่บ้านผู้ประสบอัคคีภัยนะครับ ในพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับโดยชมรมอบต.
เชิญครับ นะครับหมู่ที่ 3 เรานะครับ
ประจำจังหวัดอ่างทองนะครับ
ทีนี้
จำนวนเงิน 21,500 บาท
วันนี้ ที่อื่นช่วยเราส่วนที่อื่นที่ไหนผมก็จะไปช่วยเขาเหมือนกัน นะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเงินนะครับที่เราควรที่จะใช้ในการดำรงชีพได้ นะครับสิ่งไหนที่มีความจำเป็นใช้นะครับสิ่งที่ไม่จำเป็นเราเก็บไว้ก่อนเงินตัวนี้ถ้าเก็บไว้ใช้จ่ายนะครับยามจำเป็นได้ก็ดีแต่ที่สำคัญอย่างยิ่งต้องทำนะครับในสิ่งที่เราไม่ไปก่อนนะ เสียหายไปก่อน นะครับก็ฝากไว้นะครับว่าให้ทำนะครับอย่าไปกองไว้เฉยๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครก็มาดูเอ้าทำไมอบต.เขามาจัดสิ่งของให้แล้ว เงินเพื่อนช่วยเพื่อนก็มีให้แล้วมันไม่ทำเลยอย่างเงี้ยนะครับวันนี้นะครับได้ท่านรองประธานมาเป็นสักขีพยานด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าในหมู่ที่3นี้นะครับท่านก็ดูแลนะครับดูแลนะครับมีอะไรทุกหมู่นะครับไม่ได้ทอดทิ้งกันนะครับทุกหมู่ถ้าหมู่ไหนมีปัญหานะครับมีความเดือดร้อนบอกได้เลยครับถ้าไม่พบผมก็บอกท่านสมาชิกของแต่ละหมู่หรือผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะครับสิ่งไหนที่เราช่วยได้เราช่วยนะครับในวันนี้นะครับจึงเป็นที่มาว่าโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับเราก็ช่วยนะครับในเรื่องของเงินนะครับมันไม่มากครับเป็นขวัญกำลังใจนะครับให้ดำรงชีพได้นะครับตรงนี้ก็ขอมอบเลยนะครับขอมอบนะครับเป็นจำนวนเงินนะครับ 21,500 บาทนะครับ
ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ชมรมอบต.จังหวัดอ่างทองนะครับ มอบเงินให้ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่หมู่ที่ 3 และก็เป็นสิ่งที่เราทำกันเป็นประจำในทุกสัปดาห์นะครับ ก็คือการ warm up ร่างกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนที่จะทำกิจกรรมต่างๆครับ มาวันนี้แต่ละคนดูชุดจัดเต็มกันมากดูอาจารย์ปุ้ม เป็นชาวร็อกมากนะครับดู นี่เจนุชนี่โอ้โหแต่งสวยเลยนี่ ข้างหน้านี่สวยทุกคน กินกันไม่ลงนะครับ พูดเลย
ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วย บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด
สวยครับสวย
บิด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  ลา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 
พี่ระดาเดี๋ยวตังค์ให้แจ็คหน่อย เดี๋ยวแจ็คเดินไปเอา
ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น
แม่ จับแขนเลยนะแม่นะแล้วจะไปแล้วนะ เฮ้ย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  ยกไว้ เฮ้ยเฮ้ย
ปั่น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 
ข้างหลังเบาได้เบานะ หัวใจเต้นผิดปกตินะ
ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันอุทิศฝัน
ไป ฮะ ทำไมอ่ะขอสองเที่ยว มึงเป็นอะไรให้เต้นสองเที่ยว ตายเขาจะตายเอาสิแม่พี่ เออ เขาจะให้ใช้ให้คอก็ไม่ได้เลย อ่ะพักผ่อนพักผ่อนก่อน เออ เรียกพี่
ในเมื่อทุกท่านอนุญาตให้ผมแล้วผมธวัชชัยคนนี้ขอฝากตัวเป็นลูกทุกของพ่อกับแม่ทุกท่าน สวัสดีพ่อกับแม่ทุกท่านเป็นทางการอีกครั้งนะครับผม
รักไม่มากแต่ให้รักตลอดไปธวัชชัยพุ่มพวง
ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดกับพ่อกับแม่มากนอกจากในวาระดิถีใกล้ปีใหม่นี้ผมขออำนวยพรอวยพรให้พ่อกับแม่ทุกท่านจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง และอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของพวกเราชาวหัวไผ่และลูกหลานของพ่อกับแม่ที่บ้านไปแบบนี้ตลอดไปนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ท่านธวัชชัยเดินแจกกระเป๋า
โอเคครับ ก็มอบของขวัญปีใหม่นะครับ ให้นักเรียนผู้สูงอายุทุกคนนะครับ โดย ธวัชชัยพุ่มพวงครับ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่ แจกทุกคนเลยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ก็นี่นะครับเป็นการแสดงโชว์จากชมรมผู้สูงอายุตำบลท่าตอครับแหมเต้นบาสโลปนะทำมาเพื่อเราเลยต้องขอขอบพระคุณชมรมผู้สูงอายุตำบลท่าตอนะครับที่มาร่วมสนุกกันในครั้งนี้ดูความพร้อมเพรียงนะ
ไปแล้วขายผมไม่ได้เลย อันนี้ยกกลับก่อน โอ้ย เหลือไม่ไหวเลย ไป อะไรวะปวดใจแล้วพี่ใจเดี๋ยว เฮ้ย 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 โอ้โหไม่มีใครโอ้โห ไม่ไหวเลย โอ้โห มีกำไรควงแน่แล้ว เดี๋ยวเราจบเพลงนี้เราจะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ เอาปรบมือ
มาครับเราก็มาเริ่มนับจำนวนกันเราจะมาจับของรางวัลกันนะครับ ในน้องเนมนับอย่าให้พลาดนะลูก พี่ด้วย 9
ตรงนี้ยังนับยัง
นับแล้วครับ อ๋อผมนับเก้าอี้แล้วครับ
จำเลขตัวเองได้นะ
มาครับมาจับรางวัลให้ผู้สูงอายุโดยนายกสำราญนะครับมา เริ่มกันเลย
โอ้ ไม่ต้องเสียใจพัดลมอยู่ๆนะ
น้ำมันพืช
อันนี้เป็น
เอาไปทอดไข่
น้ำมันพืชมหาช็อปเบอร์3
โอเคครับ
เอาเบอร์ต่อไป หนูว่าข้างในคงใช่กันน่าดูเลยเอาแฟบกับน้ำมันไปเถอะ อย่าไปโกรธเขานะ
รางวัลใหญ่ไหม รางวัลใหญ่ไหม รางวัลใหญ่ไหม
เจ้าแบตเจ้าแบตเจ้าแบต
เอาได้พัดลมพี่แบตไป พัดลมที่แปดไปเบอร์5
ระวังคนปีนจะล่วงอ่ะคน
เบอร์5
โอ้โห นี่
โอ้โหกลับบ้านไปไม่โดนพ่อมึงตีแล้วเนี่ยได้พัดลมแล้ว เมาแฟบไปแน่เออทำไมไม่ว่าเขางั้นน่ะ เอา พัดลมไปแล้วข้างในแข่งกันหน้าดูเลยเอาพัดลมกันทั้งหมดนะ
โอเคครับ
แล้วแม่เขาท้องใหม่ๆด้วยนะได้เขาชั่วได้พัดลมไปนะ แม่ไปผูกหูให้ลูกนอนนะแม่นะ
อะไรก็ได้ใช่ไหมงั้นไม่มีเลย
อันนี้บอกเอาอะไรก็ได้อะไร แต่เอาไปทำไมล่ะ
น้ำมันพืช
น้ำมันพืชเบอร์หนึ่ง แล้วไม่เลือกเลยนะเขาบอกเอาอะไรก็ได้ แต่สมใจแม่ไม่ต้องไปโกรธเพราะน้ำพัดลมยังอยู่ อย่าไปโกรธใครกันนะ
เจียวไข่ให้สะใจเลย
โอเค
ครับอ้าวมา
เลยอีกหนึ่งคน
มาพี่ถือไว้ให้ก็ได้เนี้ย
เอาผงซักฟอกไปนะ เบอร์ 7ของท่านนายกเอง เมื่อกี้ใครได้แฟบไปคนนึงนะ อันนั้นน่ะขาวไม่เท่ากับของนายกหนูหรอกเชื่อ อันนี้ซักขาวจั๊วเลยเนี่ยอันนั้นไม่เท่าไหร่อันนี้ขาวโบ๊ะเลย ขอบคุณท่านนายกนะคะ
กิจกรรมของผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็กิจกรรมดีๆที่เราเคยทำให้กับ ชุมชนโดยรอบก็ยังคงอย่างทำอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งเสริมการศึกษาหรือว่าซ่อมบำรุงสาธารณประโยชน์นะครับรวมทั้งเรื่องสุขอนามัยนะเรื่องสุขภาพอย่างไร ในเดือนกันยาหรือว่าตุลาเนี่ยเราก็ยังจะมีตรวจสุขภาพเหมือนเดิมนะครับขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับโชคดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ
น้ำร้อน
ครับคนต่อไปครับมาลุ้นว่าจะได้อะไร นายกสำราญได้ผงซักฟอกเบอร์
เบอร์ 6 ค่ะ
6 ครับผม
เบอร์6เบอร์6ผงซักฟอก
ได้เห็นป้ายนี้บ่อย
เบอร์ต่อไปเลยค่ะ
ต่อมาขนมปี๊บแพ็คเบอร์ 4จ้า
เบอร์ 4ค่ะขนมปี๊บเบอร์
ขนมปี๊บ
4ที่หนึ่ง
ขนมปี๊บจิ๋ว
ข้างในคงเสียใจแย่เลยจับขนมไปทั้งหมดเหลือพัดลมไว้น่าจะได้
ไม่เป็นไรขนมแจกหลานได้
น้องเนมหนูอย่าบังกล้องพี่สิลูก
โอ้โห
รางวัลใหญ่แน่เลย
พัดลมเบอร์ 2ครับ
พัดลม
ของพี่แม็ก
ของพี่แบบ
โอเคครับพี่ลูกแบดนะครับสสภราดรปริศนานันทกุลนะครับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2นะครับแวะมาให้กำลังใจผู้สูงอายุตำบลหัวไผ่ในวันนี้ด้วยพี่ลูกแบดในขาประจำนะ เป็นที่รักของผู้สูงอายุกรี๊ดกราดกันไม่เบานะ
ที่ 27 แต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในช่วงของเทศกาลวันปีใหม่แล้วก็ถือโอกาสตรงนี้นะครับมาสวัสดีปีใหม่กับพี่ป้าน้าอาพี่น้องพวกเราชาวหัวไผ่ในชมรมผู้สูงอายุพวกเราซึ่งก่อตั้งมาเป็นเวลาพอสมควรแล้วก็ดำเนินกิจการกันมาด้วยดีนะครับทำให้พวกเราพี่ป้าน้าอาผมได้มีโอกาสมาพบปะเยี่ยมเยียนกันในช่วงที่มีการอบรมโรงเรียนผู้สูงอายุก็เป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งของทางอบต.หัวไผ่ของทางนายกประธานแล้วก็ทางทีมงานเจ้าหน้าที่ของอบต.วันนี้กราบเลยนะครับอำนวยอวยพร ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่อาของผมนะครับถือโอกาสตรงนี้นะครับทั้งเจ้าของบ้านนะครับทั้งหัวไผ่แล้วก็ผู้มาเยือนนะครับทั้งจากท่าทองท่าน ปีใหม่นี้นะครับท่านจะคิดนึกสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความปรารถนาและขอที่สำคัญขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเพื่อที่จะฟันฝ่ากับอุปสรรคที่กำลังจะเข้ามาท้าทายพวกเราในปี 2568 นะครับสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้ ไปพร้อมๆกับปี 67 นี้นะครับสิ่งดีๆก็ขอให้เกิดขึ้นในปี 2568 รวย รวยและรวยไม่มีที่สิ้นสุด โชคดีปีใหม่นะครับโชคดีปีใหม่ทุกท่านครับ
เดี๋ยวก่อนนะพัดลมอ่ะ
โอ้โหพัดลมออกเลยอ่ะ
ไม่ทำให้ทำหลายอย่างจังวะ
ไหวปะเนี่ย
เดี๋ยวให้ถือกระป๋องเดี๋ยวให้
<laughs>
นี่พูดไหมมั่วไปหมด
ได้ป่ะ เออ อย่าบอกว่าพัดลมอีกนะ
โอ้โหแล้วมือดีซะด้วย
เฮ้ย
ผงซักฟอกนายกสำราญเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง แล้วแม่แม่ข้างในที่ใจเสียแล้วพัดลมจะหมดซะแล้วแม่บอกแป๊บ
แฟบเลยไง
แป๊บเลย
แฟบหรือแฟบ
แป๊บ เอ๊ะจะทะเลาะกับสอสอซะแล้ว
อ้าว เบอร์ที่3
ป้าเอาอะไรดีอะ อะไรก็ได้ไม่มีจะได้ขนมปังปี๊บก่อนสิป้า โอ้ยสบายจัง เบอร์9ผงซักฟอก แป๊บแป๊บแป๊บ ที่นี่เขาดีนะรุ่นนี้ชอบแป๊บกันทั้งนั้นเลยเนาะ โอ้แค่ชม ประโยชน์อะไรดี ประโยชน์เนี่ยเวลาบอกเอาอะไรก็ได้ไม่แฟบก็เนี่ยน้ำมันพืชมีสอง แล้วเขาเข้าใจจับให้คนแก่นะแฟบงั้นน้ำมันพืชงั้น
ใช้คนที่บ้านซัก
อ๋อ
โอ้โหน้ำยาล้างจาน
โอ้โหหนักกว่าเมื่อกี้ก็มีน้ำยาล้างจานเบอร์หนึ่งกะลอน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  โอ้โหไม่ล้างกันทั้งวันเลยมั้ง แม่ข้างในไม่ต้องเสียใจนะพัดลมยังไม่ไปเลย ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย
อันสุดท้าย
ตายเลย สงสารผู้สูงอายุแถวนี้จังเล่นน้ำยาล้างจานแฟบแฟบไปกันหมดเลย เอาแฟบเบอร์5เบอร์ห้าเบอร์ห้า ขนาดแฟบยังหานานขนาดนี้เลย